สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายแววมานำเสนอเมนู แกงส้มยอดมะพร้าวเลยจ้ะ ยอดมะพร้าวหรือยอดปาล์มบ่ฮู้นี่ มอดกับยุซื้อมาเมื่อวาน ใส่ตู้เย็นไว้จ้ะ มื้อนี้แกงส้มกุ้งพี่น้อง กุ้งกิโลหนึ่ง แกะเลยซ้ำนี่แหละ ยายแววแกะเปลือกออกแล้วก็ผ่าหลังเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่ก็จะเป็นน้ำพริกแกงเนาะ น้ำพริกแกงก็มีพริกแห้ง พริกใหญ่ หอมแดง หอมขาว บางคนเพิ่นก็บ่ใส่ บางคนเพิ่นบ่ใส่กระเทียมเด้อพี่น้อง ใส่หอมแดงเยอะๆ แล้วก็ใส่กะปิ ข่า บางคนก็บ่ใส่ตะไคร้ บางคนก็ใส่เนาะ แล้วแต่ผู้มัก เอาเป็นว่าน้ำพริกแกงส้มก็แล้วกัน มีข่า หอมแดง หอมขาว แล้วก็ปลา ปลานิลต้มจ้ะ ต้มแล้วก็ตำใส่กะปิ เกลือ นิดหน่อย แต่จะเน้นกะปิอยู่ นี่จะเป็นน้ำมะขามเปียกจ้ะ มาจ้ะ มาแกงส้มนำยายแวว แกงส้มกุ้งยอดมะพร้าว มาจ้ะพี่น้อง ยายแววจะใส่ทุกอย่างจ้ะ อันนี้คนอร์ ชูรส น้ำตาล ใส่ลงไปในน้ำพริกเลยพี่น้อง ใส่ทุกอย่าง ละลาย เอาน้ำพริกละลายหม้อเลยจ้ะ ปรุงพร้อมเรียบร้อยในนี้เลย แกงส้มง่ายๆ จ้ะ เตรียมเครื่องแล้วมันจะง่าย น้ำพริกแกงละลายแล้วก็จะ น้ำพริกแกงละลายแล้ว รอน้ำเดือดจักหน่อย ที่ยายแววบ่ใส่น้ำหลาย รอเพื่อน้ำมะขามเด้อพี่น้อง น้ำเดือดสะบุนสะบุนแล้ว ใส่กุ้งลงไปเลยจ้ะ กุ้งกิโลหนึ่ง อันนี้ก็จะไว้ทอดไว้ให้ไอจี ใส่ลงไปเลยค่ะ พร้อมกับยอดมะพร้าวอ่อน รอน้ำเดือดจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า หม้อเดือดแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำมะขามเปียกเด้อพี่น้อง เอาน้ำมะขามเปียก อันนี้บ่ต้องได้เติมไอ้มะนาวจ้ะ เพราะมันเปรี้ยวโดดอยู่แล้ว เป็นมะขามฝักใหญ่ อันนี้ก็ปรุงรสจ้ะ ปรุงรสตามใจชอบ จะชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยว จะชอบหวานก็ใส่หวาน พี่น้องจ๋า แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วจ้ะ รอทุกอย่างสุกก็กินได้แล้ว แกงส้มกุ้ง น้ำแกงส้มยายแววก็จะขุ่นๆ แน่พี่น้อง ตำปลานิลใส่ สองแหวนบักใหญ่ มาเด้อจ้า มากินข้าวนำยายแวว แกงส้มยอดมะพร้าวใส่กุ้งจ้ะ ทอดปลาแดดเดียว อันตะเวทเฮ็ดไว้จ้ะ เป็นปลากดนาเด้อพี่น้อง มาค่ะ กินข้าวนำกัน แซ่บ สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวนำน้องไอจีเด้อค่ะ น้องไอจีได้กุ้งคั่วเกลือจ้ะ กุ้งคั่วเกลือกับไข่เจียว จีกินคนเดียวได้นะลูกเนาะ คนเก่งเนาะ มื้อเว็นเพิ่นกินข้าวหลายๆ มื้อแลงเพิ่นสิกินข้าว จีกินกุ้งคั่วเกลือค่ะ
ข้าวเย็นพี่น้อง
ปูขยับมา เอาปูขยับมาให้
ครับ ครับ
มา
เออ พอแล้ว พอแล้วลูก สวัสดีครับ กินข้าวนำกันเด้อ นะ จ้า พอแล้ว พอแล้ว
จีกินข้าวแล้ว
จ้า จ้า ทำนี่ละ มันติดกันเนาะ
อร่อย
กุ้ง
ข้าวหุงเนาะ
ไปซื้อมาอีกเนาะ
สับปูติ ผมโทรมาเบิดเถาะ เบิดยัง
อาจีเอาน้ำซุป อาจีเอาน้ำด้วย
น้ำซุปก็มี มันเผ็ด
อาจีเอาน้ำ อาจีเอาน้ำด้วย
น้ำไม่มีค่ะ
วางนี่
ยัง
มันวางไม่ได้ มันเผ็ด
โอ้ มันไถ เอาวางไว้ ไถตรงนี้ มันไถบ่ใครได้ยัง
เอาวางไว้
เอาวางไว้
ไป จะไป
มันเผ็ดนะคะ
เขามาเช็ครถอยู่
นี่ไอ้หยัง
เขามาเช็ครถอยู่
ผัดมังงอน
เออ น้ำมันมันโมงไง
มากินกุ้ง
เออ
แม่จิ้ม มันไม่อร่อย
อ๋อ ยังไม่ได้กินใช่ไหม มันอร่อยยังไงเนาะ
มันไม่อร่อย
ชิมเหมือนกัน
ไม่เอา
เอา กินข้าว กินข้าว โอ้ย คุณหญิง
เอาน้ำ
มากินข้าวนะ
เอาน้ำ เย็นชื่นใจ เอาน้ำเย็นชื่นใจ
น้ำเย็น
ชื่นใจ เออ เอาน้ำเย็นชื่นใจ
เพิ่นกินข้าวมื้อเว็นเนี่ย เพิ่นกินหลาย
สวัสดีจ้า เอฟซี
สวัสดีจ้า เอฟซี
จ้า เอฟซี
อุ้ย เก่งแท้ฮะ แกงส้มอร่อยจังเลย ทอดปลาก็อร่อย เดี๋ยวทอดปลาป่ะลูก ผู้ไปตักแล้ว ไม่ต้องไปหรอก
สวัสดีเอฟซีดิ
สวัสดีเอฟซี กระดาษมาให้นะ
น้
ำ คือน้ำ
โอเค น้ำ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย หลานก็นี่เนาะ เป็นไงเนาะ
กูเวียนหมักปลาจับพอดี แซ่บปะ
นัวเค็ม
พอดีแล้ว
อยากเอาน้ำผักไหม
ถ้าจางบ่แซ่บ เข้ากับปาก
นี่ FC ดิ แล้วไอ้เฝ้ากินหลายเนี่ย น้ำเย็น เจ็บคอ เป็นหวัด
ยาไว้ให้ มันสิเหี่ย วาง
เอาวางไม่ได้
วางไม่ได้ วางให้
นี่มังกี้
เก่งมาก
นี่มังกี้
กินข้าว กินข้าว กินกุ้ง
กินไข่ เดี๋ยวลูก เห็นไหม ตักปากเลย อร่อยไหม อร่อยไหมจ๊ะ
น้ำส้มอร่อย มื้อนี้พ่อเพิ่นบอกให้เอาไปส่ง 2 ทุ่มค่ะ
เนี่ย 2 ทุ่มก็ต้องไปพุ้นแล้วกะ นอนนี่เนี่ย
บ่ให้นอน เขาก็คิดฮอดลูกเขา
ลูกหน้าซังใจ
อ่ะ จะฟังเสียงอะไรแก
คิดฮอดนี่
เป็นตาฮักจังเลยครับ คือว่า
บอกก็ฟังความ บ่กินข้าว แม่นบ่
กินอยู่จ้า เว้นกินหลายหลาย
เบิ่งคุณย่าเบิ่งอะ คุณย่าเบิ่งอะ
เอิ้นย่าดา ย่าพา ย่าวันมากินข้าวแล้ว ย่าวันเอ้ย มากินข้าวนำเนาะ เดี๋ยวแม่เด้อ ตะเวียดเฮ็ดปลาคนเดียว ตัดหัวออก ทอด หมักเครื่องพอดี
เดี๋ยวน้ำต้ม
ทวดกินข้าวก่อน
มันไง มาให้กินในคำได้เนี่ย หึ เนี่ย เล่น
เล่น
แม่นบ่ หืม เล่นดิ
กินกุ้งนะ กินเลยนะ
ปากบ่จา
กินกุ้งนะ
ไปแบบ เอา
กุ้ง
มันน้ำกินดี ข้าวเหนียวพี่น้อง อุ่น
อุ่นไม่ได้หรอกค่ะ
มันร้านมานานมาก
มาหน่อยเดียว เขาได้ใส่ข้าวค่ะ
ข้าวต้มมันหลาย
กินยังเนี่ย หืม กินน้ำกะ
อิ่มยัง อิ่มยัง เริ่มกวนแล้วพี่น้องเอ้ย
เพื่อนมันเนี่ย
เบี้ย
เพื่อน นั่งดีๆ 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 เดี๋ยวลาคลิป
เดี๋ยวลา ลาก่อน
หืม
หืม เอาปืน
มาแล้ว มาแล้ว แมว
มาแล้ว แมวมา มา
สองตัว มานี่ มานั่งพี่
มันจะย่าน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
แมวเฝ้า ไปแล้ว
เดี๋ยวก็มาอีก
เอาหลายคลิปแล้ว แมวเฝ้า อย่างนี้แมวเฝ้านะ ลาก่อน บอกยาๆ กัน ลาก่อนนะ สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีจ้า เอฟซี บ๊ายบาย
วันนี้พอแค่นี้ค่ะ
จ้า
อาจีจะกินข้าวก่อนนะ
บ๊ายบาย
อาจีจะกินข้าวก่อนนะ
คลิปนี้ขอลาส่ำนี้กันเด้อจ้า จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
เยี่ยม
เยี่ยม